<coughs> วันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ การ อ่านพรบครับสำหรับเด็กสถาปัตย์ที่แบบไม่ชอบ อ่านพรบที่ ที่เราบ่คุ้นเคยอ่ะเพราะว่าพรบเนี่ย ตัวหนังสือมันเยอะมันก็ครับพอเวลาเราอ่านไปแล้วมันงงมันบ่รู้เรื่องมันบ่เข้าใจ มันจะมีทริคแบบหนึ่งที่เรา รู้สึกว่าอ่านไปแล้วมันจะเข้าใจง่ายมากแล้วก็เรารู้ว่าเราจะไปอ่านตรงไหนครับ คลิปนี้ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าผมเตรียมตัวมาผมจะพยายามอธิบายให้มันสั้นที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดเพื่อที่ว่ามันจะต้องบ่งงนะครับ อย่างแรกเลยคือผมซื้อหนังสือมาก่อน เล่มนี้ อันนี้คือพรบควบคุมอาคารของอาจารย์ทรงศักดิ์ครับลวิรังสรรค์ ผมเรียกแกว่าอาจารย์เพราะว่าแกไม่ได้เป็นครูหรอกแต่ว่าแกเป็นคนเขียนหนังสือนี้ขึ้นมาแล้วแกเสียเวลามาตอบคำถามผมอะ ในหลายๆประเด็นแล้วก็หนังสือเล่มนี้ เป็นที่นิยมมากในหมู่ของคนที่แบบเจ้าหน้าที่แล้วก็เด็กสถาปัตย์ครับคือมันจะรวมทุกอย่างเป็นหมวดหมวดคือไม่ต้องไปหาหลายตี้ครับ โอเค ธรรมดาแล้วมันจะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าผมทำเป็นสีดำเพราะว่า เปิดในแท็บเล็ตแล้วมันจะเห็นกลางวี่กลางวันเปิดในแท็บเล็ตมันจะเห็น ผมจะยกตัวอย่างอาคารบางชนิดที่เราแบบ บ่ค่อยคุ้นอย่างเช่นพรบหอพัก หอพักเนี่ยนะครับ สองจุดแปด นี่นะครับสารบัญ สองจุดแปด อันนี้ ไหนวะ นี่ โอเค เอ่อ เนี่ยครับมันก็จะตั้งในครับ แต่ละบรรทัดที่มัน ยกมามันก็จะมีวงเล็บเล็กๆขึ้นมาว่าอย่างเช่นอันนี้หอพักสองห้าศูนย์แปด ผมไปค้นดูในพรบควบคุมอาคารน่ะหอพักสองห้าศูนย์แปดเนี่ยผมหาบ่เจอนะมันมีก็สองห้าศูนย์เจ็ดซึ่งถูกยกเลิกไปแล้วครับแต่ว่า เหมือนกับว่า มันยังบ่มีการเอา อย่างอื่นมาแทนน่ะมันก็ บังคับใช้อันเดิมไปก่อนเนี่ยหลายๆปี โอเค แล้วตั้งในนะครับอย่างเช่นสองห้าหกสี่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ามาจากเล่มเล่มเนี้ย ซึ่งมันอัปเดตมา กฎกระทรวงพรบควบคุมอาคารสองสี่เจ็ดเก้าเนี่ยครับ มันจะมีบางอันนะครับที่มัน ยกเลิกไปแล้วอย่างเช่นอันนี้ นี่นี่นี่ ห้องต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยือน หอพักสองห้าศูนย์เจ็ด ห้องอาหารหอพักสองห้าศูนย์เจ็ดนี่นะครับอันเนี้ยคือ หอพักสองห้าศูนย์เจ็ดเนี่ย มันถูกยกเลิกไปแล้วครับแต่ว่า ใน บางเขตอะบางที่อะมันยังมีการบังคับใช้อยู่เพราะว่ามันยังอาจจะยังบ่มีกฎหมายใหม่มาแทนหรือว่าอาจจะ คือมันอาจจะต้องใช้อยู่ซึ่ง ถ้าเกิดเราไม่อยากจะ คือเราต้องทำอะหมายถึงว่าเขาทำไว้ดีกว่าครับ เอ่อ อันนี้ในกรณีของหนังสือนะเดี๋ยวผมจะเปิดหอพักไอ้ที่ว่าเนี้ยให้ดู อ๋ออยู่นี่ สองห้าห้าแปด อ่า เนี่ยครับมาตราสามให้ยกเลิกพระราชบัญญัติหอพักสองห้าศูนย์เจ็ด โอเค คือใน ใน ไฟล์ที่เราได้มาเนี่ย เวลาเราไปดาวน์โหลดอ่ะมันมักจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ครับซึ่งบางทีเราสืบค้นเนี่ยมันมาเหมือนใน Word โปรแกรมบางโปรแกรมมันสืบค้นแบบลำบากหรือไม่ก็ถ้าเป็นกฎหมายเก่าๆอ่ะมันอาจจะสแกนมาเป็นรูปเลยซึ่งมันอ่ามันแน่นอนว่ามันกด search มาได้ไหมเนาะ อ่า ผมก็มีวิธีง่ายๆเลยคือเราต้องทำสารบัญขึ้นมาก่อนอันนี้ผมทำขึ้นมาละ นี่นี่ นี่นี่อันนี้ ผมจะทำเล็กๆไว้ตรงนี้นะครับ เล็กๆไว้ตรงนี้นะ ไอ้สารบัญที่ว่าเนี่ย อ่าเดี๋ยวนะ เออ ไอ้สารบัญที่ว่าเนี่ย เอ่อมันมีประโยชน์มาก เราจะต้องอ่านไปรอบนึงนะแล้วเราบันทึกไว้บันทึกเนี่ยเราก็จะบันทึกว่า ปกติเนี่ยมันจะมีคำว่าหมวด ไอ้เนาะหมวดเราก็หมวดแล้วก็มหกถึงสิบสามเนี่ยเราก็บันทึกว่าหมวดหนึ่งมันมีมาตราอะไรอย่าง หกถึงสิบสามเราบันทึกไว้นี่ ทำไมเราต้องบันทึกหกถึงสิบสามนี่ไว้คือไอ้มาตราเนี่ยคำว่ามาตราเนี่ยมันเหมือนกับเลขหน้าครับมันเหมือนสารบัญอะ เดี๋ยวตอนหลังจะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องใส่ เราก็บันทึกไปเรื่อยๆว่าหมวดสองมันอู้ถึงอะไรอย่าง บันทึกไปคณะกรรมการส่งเสริมกิจการหอพักนั่นก็ครับ ไปแหม คือเรายังบ่ต้องดูมันตึงหมดทีเดียวเตื้อเราบันทึกอย่างนี้ไว้ก่อน หมวดสามประกอบกิจการหอพักก็บันทึกไปแล้วก็อย่าลืมบันทึกมาตราต่างๆหมวดสี่หอพักสถานศึกษาก็บันทึกไปมยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง พอทำครบเล่มแล้วเนี่ย พอทำครบจนครบเล่มแล้วเนี่ยมันก็จะได้ หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมามันก็ครับ หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมาคือผมขอบอกไว้ก่อนว่าไอ้กฎหมายหอพักฉบับสองห้าห้าแปดเนี่ย ที่จริงแล้วอ่ะมันบ่ค่อยเกี่ยวกับงานสถาปัตย์หรอก แทบจะมามีเลยก็ว่าได้มันจะอู้ถึงเรื่องระเบียบอย่างคนต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาต้องอ่านมันขึ้นมาเนี่ยแหละคือมันจะช่วยเขาได้ โอเค พอเรามาดูแต่ละอันอ่ะ อย่างเช่นคณะกรรมการส่งเสริมกิจการหอพัก มันก็จะอู้ว่าไอ้คณะกรรมการเนี่ยมันเป็นใคร มาจากไหนมีอำนาจอะไรอย่างมีหน้าที่อะไรอย่างเนี่ยครับคือ ถ้าเกิดมันอู้ถึงเนี่ยอู้ถึงคนเนี่ยมันก็จะอู้ประมาณเนี้ย การประกอบกิจการหอพัก หมวดสามการจัดการหอพักเนี่ยอย่างการจัดการหอพักอ่ะมันก็จะอู้ถึงคนนั่นละผู้จัดการหอพักเป็นใคร หน้าที่ผู้ประกอบกิจการหอพักต้องทำอะไรอย่าง ซึ่ง ถ้าเกิดเราเป็นคนออกแบบอ่ะเราก็จะรู้ว่าอ๋อ เราจะต้องเอ่อดูแค่ส่วนที่สองกับแค่ส่วนที่สามก็คือมสามสิบสามถึงสี่สิบเจ็ดแค่นั้นเอง ทีนี้ บางทีอาจจะดูแค่สามสิบสามหรือสี่สิบเอ็ดด้วยซ้ำไป ทีนี้ แน่นอนเราก็ไปดูตรงนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบอะ เราไปดูบทกำหนดโทษก่อน กำหนดโทษเนี่ยนะครับเจ็ดสิบหก ถึงเก้าสิบหก โอเค มีไหนแล้ววะ นี่นี่ เนี่ยครับ อ่า อย่างเช่น ผู้ใดใช้คำว่าหอพัก เนี่ยคือไอ้ตัวเนี้ยพอเวลาเราอ่านไปเนี่ยแต่ละกรรมเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันเกี่ยวกับเราหรือเปล่า อ่าเอาบางอันอย่างเช่น ผู้ประกอบกิจการหอพักผู้ใดเรียกเก็บเงินมาเกี่ยวกับเราละ ผู้ใดไม่คืนค่าเช่าผู้ใดเออมันจะมีบางข้อครับที่มันอู้ขึ้นมาลอยๆว่าบอกว่ามันคืออะไรอย่างอย่างเช่นสถานศึกษาเดี๋ยวมันจะสถานศึกษานี่ฮูละนี่นี่อันนี้ผู้ใดฝ่าฝืนมาตราสามสิบสามวรรคหนึ่งต้องระวังโทษจำคุกเห็นเนาะเราบอกว่ามาตราสามสิบสามวรรคหนึ่งมันคืออะไรอย่างไม่เนาะ เราก็มาดูนี่ ว่ามันคืออะไรอย่าง หอพักเอกชนสามสิบสามวรรคหนึ่งก็คือเอ่อมสามสิบสามเนี่ยมันคือเป็นเรื่องของมหอเอกชนละซึ่งเอ่อสามสิบสามวรรคหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเอ่อเหมือนกับว่า ของเอกชนเนี่ยมันคืออะไรอย่างมันมีหน้าที่อะไรอย่างนะครับ คือเราไอ้สารบัญมูเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะเดาได้ว่า บทกำหนดโทษหรือว่า เหมือนกับว่าถ้าเกิดมันส่งส่งลิงก์เพื่อไปดูมาตราอื่นน่ะเราก็จะมาดูตรงนี้ได้ว่าไอ้มาตราที่ว่านั้นน่ะ มันคือมันคือเกี่ยวกับไอ้อย่างเราจะได้บ่ต้อง วาบไปวาบมาแบบงงๆอ่ะ โอเค เนี่ยผู้ประกอบกิจการหอพักผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา สี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง สี่สิบสี่ วรรคหนึ่งมันคืออะไรอย่างวะ เราก็ดูหลักเกณฑ์ในการประกอบกิจการหอพักสถานศึกษาเอกชนก็คือบ่เกี่ยวกับการออกแบบละ เนี่ยแหละแต่ถ้าเราอยากจะพลิกไปดูมันก็ได้แต่ว่าเรารู้แล้วว่าแล้วคร่าวๆเนี่ยมันพูดถึงอะไรอย่าง เนี่ยครับ เอาแห่งตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน สิ่งแวดล้อมเพราะว่าผมทำไว้ <laughs> ผมทำสื่อไว้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวนะ มีไหนวะ อันนี้ สิ่งแวดล้อมสองห้าสามห้า โอเคเหมือนเดิมเขาก็พอเวลาเขาอ่านไปครับ เขาก็ดูผ่านๆแล้วเขาบันทึกไว้ว่า เหมือนสารบัญนะเหมือนตะกี้เลยแต่สิ่งแวดล้อมเนี่ยเห็นเนาะสารบัญมันเยอะมากมันอู้ถึงอะไรอย่างเยอะมากไปหมด คือ มันแน่นอนนะเวลาเขาอ่านนะยังไงมันก็งงเพราะว่าบางทีเขาอ่านหมวดสามไปแหมไปแหมบรรทัดมันอาจจะอู้ถึงโซนที่หนึ่งแล้วเขาบอกว่าไอ้โซนที่หนึ่งอย่างเนี้ยมันอยู่ใต้อิทธิพลของไอ้นี่ครับ เนี่ยแหละ เขาก็ พอเขาบันทึกไปจนหมดอ่ะ เขาก็จะรู้แล้วว่าใครทำอะไรอย่างเออใครเป็นใครอย่างเช่น การคุ้มครองสิ่งแวดล้อมหนึ่งมาตรฐานการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเขตอนุรักษ์ การทำงานรายงานวิเคราะห์เป็นอย่างไรแล้วก็พอเวลาเรามีคำถามอะไรอย่างเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องไปดูในมาตราไหนเนี่ยครับ การควบคุมมลพิษ เนี่ยคณะกรรมการเป็นไขมาตรฐานการควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด ค่าบริการและค่าปรับบทกำหนดโทษเนี่ยครับ คือเมื่อมีสารบัญเนี่ยแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าเราจะไปอ่านตรงไหนเลยอ่ะ ทีนี้ผมจะไปดูบทกำหนดโทษก่อนเลย อย่างเช่นเก้าสิบแปด นี่ ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งตามมาตราเก้า เราก็มาดูมันมาตราเก้ามันอู้ถึงอ๋อมันอู้ถึง บทความทั่วไอ้เปิ้นฮ้องว่า ทั่วไปอ่ะ อันนี้บุกรุก เนี่ยอย่างอย่างอันนี้คืองงๆละผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในกฎกระทรวงที่ออกตามมาตราสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบสี่ สี่สิบห้ามันคืออะไรอย่างวะ มาดูเลย นี่ อ๋อเขตอนุรักษ์และพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม เนี่ยอันนี้คือมันอู้ถึงอันนั้นละ อ่ามันอู้ถึงเขตที่เขากำหนดไว้ละเขาก็ไปต่อ ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตราหกสิบเจ็ดเห็นเนาะ ลอยๆบางบางหูเรื่องไหมเนาะหกสิบเจ็ดอะไรอย่างวะ นี่ ทางอากาศและเสียง ก็คือละเมิดทางอากาศและเสียง เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตราเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบเอาง่ายๆนี่ ก็มาดู ของเสียอันตราย เห็นเนาะเราจะรู้ว่าถ้าเกิดเรามีสารบัญปุ๊บเนี่ย เราก็จะดูเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นและสืบค้นง่ายยิ่งขึ้นครับ เอาตัวอย่างอื่นแล้วกัน ผังเมืองแล้วกัน ที่ไหนวะ นี่นี่ผังเมืองสองห้าหกสอง ผังเมืองสองห้าหกสอง ก็เหมือนเดิมครับเอ่อเราก็อ่านไปรอบนึงแล้วเราทำสารบัญไว้ แล้วก็ เราก็ดูว่าแต่ละอันมันคืออย่างอย่างเช่นอันเนี้ยมันอู้ถึงการจัดวางและการทำผังเมืองมันแน่นอนมันเกี่ยวกับระดับนโยบายเจ้าหน้าที่พูดแล้วระเบียบอย่างพูดแล้ว นโยบายการใช้พื้นที่นโยบายระดับประเทศระดับจังหวัด ผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินผังเมืองรวมแล้วก็ ไอ้ดอกจันเนี่ยครับคือ เหมือนกับว่าผม ทำเครื่องหมายอะมาตราที่มันน่าสนใจเอาไว้ อย่างเช่นอันนี้มาตรายี่สิบสอง เดี๋ยวลองดูอันนี้ผมรู้สึกว่าผมสนใจผมก็เลย ทำนี้เอาไว้เดี๋ยวนะ มันเกี่ยวกับว่าไอ้ผังเมืองรวมตัวเนี้ยมันสร้างไอ้อย่างได้พ่องมาได้พ่องเนี่ยครับเป็นมันคือมันเป็นระเบียบที่เอาไว้บังคับเจ้าหน้าที่นะแต่ว่า ประมาณว่าเจ้าหน้าที่ให้กำหนดลงในผังเมืองว่าเขตไหนมันสร้างไอ้อย่างมาได้นะครับ ยี่สิบสองนี่ ข้อห้าก็อย่างเช่น ข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินให้ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติเพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของผังเมืองและแผนผังตามข้อสามทุกประการดังต่อไปนี้ เนี่ยครับอย่างเช่น ในเขตบางที่อย่างเช่นเทศบาลบางแห่งอ่ะมันอาจจะกำหนดขนาดความสูงของของอาคารอย่างคอนโดอ่ะอาจจะกำหนดขนาดของคอนโดอาจจะกำหนดขนาดของห้างอาจจะชนิดของอะไรอย่างเงี้ยคือ คือ อันนี้คือผังเมืองลักษณะของข้อกำหนดของผังเมืองรวม แล้วก็แถมอันหนึ่งคือ ที่น่าสนใจคือการแก้ผังเมือง มาตราสามสิบห้าเดี๋ยวลองดู นี่ มันบอกอ่านี่ผมเตรียมตัวมาแล้วนะ อ่าประมาณว่าผังเมืองเนี่ยมันแก้ได้นะแต่ว่ามันมีระเบียบอยู่ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ประมาณว่าส่งเรื่อง จาก คล้ายๆว่าจากท้องถิ่นจากเทศบาลนะไปให้จังหวัดพิจารณาแล้วก็จังหวัดเห็นอย่างใดก็ ตัดสินกำหนดออกประกาศไปตามนั้นเนี่ยครับ แล้วก็แถมอันหนึ่งคือผังเมืองเฉพาะ มันก็คล้ายๆกันกับตะเกียแหละแต่มันจะมี คล้ายๆว่ามีการใช้กฎหมายเด็ดขาดกว่า เด็ดขาดกว่ามีอันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากคือมห้าสิบหกของผังเมืองเฉพาะเนี่ยนะครับ ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่นี่คือ ผังเมืองเฉพาะเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ยมันมีอำนาจการใช้กฎหมายเนี่ย คล้ายๆกับว่าเวนคืนหรือถอนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะดำรงนโยบายของ ท้องถิ่นนั้นเอาไว้ครับ เนี่ยโอนอุปกรณ์ให้เป็นของสาธารณสมบัติก็ได้ ดัดแปลงหรือถอนได้คืออ่านเอาเถอะ ต่อมาก็ ไปดูบทกำหนดโทษก่อนเลย อยู่ไหนวะร้อยสาม มันมักจะอยู่หลังอุทธรณ์อ่ะ นี่นี่ เนี่ยบทกำหนดโทษมันก็จะเหมือนเหมือนตะกี้เลยก็คือเอ่อบางอันเนี่ยมันก็จะ ประกาศงงๆแล้วก็มันก็จะบอกให้ไปดูมาตราอื่น แต่อันนี้บางงงอันนี้อู้ค่อนข้างละเอียดแต่ว่าผมกำหนดไว้อย่างร้อยสามเนี่ยน่าสนใจลองดู เมื่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นร้องขอศาลสั่งให้ผู้กระทำความผิดแก้ไขสภาพของอสังหาริมทรัพย์ที่ถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ในผังเมืองรวมหรือผังเมืองเฉพาะภายในระยะเวลาที่กำหนดนี่ครับ ก็คือเหมือนกับว่า ท้องถิ่นน่ะสามารถขอให้ศาลเนี่ยให้เจ้าของน่ะดัดแปลงแก้ไขได้ครับ แล้วก็กรณีที่ มีการฝ่าฝืนน่ะ มันจะต้องเป็นอย่างไรครับ อันนี้คือ แนวแนวการ อ่านกฎหมายที่เราบ่คุ้นเคยนะครับ โอเค เอาอันแล้วกัน เอาจัดซื้อจัดจ้างละ ไหนวะ ไหนอะ นี่สองห้าหกศูนย์ นี่ โอเค ก็เหมือนเดิมครับเขาก็ อ่านไปรอบนึงแล้วเขาก็ทำสารบัญไว้ เห็นเนาะมันมีเต็มเลยแต่ละหมวดมันมีเต็มเลยจัดซื้อจัดจ้างคืออย่างแล้วมันเหมือนกับว่ามันจุกจิกมากอ่ะ เราก็รู้ว่ามันคืออย่างอ่าอย่างเช่นพอเวลาเราอ่านไปรอบนึงแล้วอ่ะ มันก็จะอู้ถึงว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนคณะกรรมการเนี่ยคณะกรรมการนี่คือคนนะครับ ไอ้ไอ้ข้อหนึ่งถึงห้าเนี่ยคือมันอู้ถึงคนล้วนๆแล้วกับองค์กรสนับสนุนดูแลการจัดซื้อจัดจ้างบริหารพัสดุภาครัฐการขึ้นทะเบียนการจัดซื้อจัดจ้างคือมันเฮาถ้าเฮาบันทึกไว้ในสารบัญเนี่ย เฮาก็จะรู้ว่า เฮาจะต้องไปอ่านที่ไหนนะครับแล้วก็เฮาก็จะ บ่ต้องอ่านทั้งหมดแบบแบบที่เฮาต้องจำทั้งหมดอะ โอเค ไปดูบทกำหนดโทษก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ผู้ใดเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นผู้มีมีอำนาจหน้าที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือการบริหารพัสดุหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างหรือบริหาร ยาวอ่ะอ่านเองแล้วไง น่าสนใจอ่ะคือมีแหมอันหนึ่งที่น่าสนใจที่ผมมักจะมีคำถามบ่อยที่สุดก็คือมหกสิบเจ็ดก็คือการจัดซื้อจัดจ้างเดี๋ยวผมย้อนไป นี่ นี่ มันบอกว่า หน่วยงานของรัฐอาจประกาศยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ดำเนินการไปแล้วในกรณีดังต่อไปนี้หน่วยงานของรัฐไม่ได้รับการจัดสรรเงิน มีการทำหน้าที่ลักษณะผู้ยื่นข้อเสนอที่เอาชนะการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้รับการเลือกมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับผู้ขอข้อเสนอรายอื่นหรือขัดขวางการแข่งขันอย่างเป็นธรรมหรือสมยอมกับผู้อื่นข้อเสนอรายอื่นหรือเจ้าหน้าที่ในการเสนอราคาซึ่งส่อว่ากระทำการทุจริตอื่นใดในการเสนอราคาทั้งนี้ตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนด นี่ แต่มันมีข้อสี่ กรณีอื่นในทำนองเดียวกับหนึ่ง สองหรือสามทั้งนี้ตามที่กำหนดในกฎกระทรวงการยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างตามวรรคหนึ่ง เป็นเอกสิทธิ์ของหน่วยงานรัฐ ผู้อื่นข้อเสนอในการจัดซื้อจัดจ้างที่ถูกยกเลิกนั้นจะเรียกร้องค่าเสียหายใดๆจากหน่วยงานรัฐไม่ได้ เมื่อมีกรณีการยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างในหน่วยงานของรัฐให้แจ้งผู้ประกอบการ มารับซื้อเอกสารเชิญชวนทุกรายการให้ทราบถึงเหตุผลที่ต้องเลิกการจัดซื้อจัดจ้างนั้นในกรณีที่มีหน่วยงานของรัฐเป็นผู้ยื่นข้อเสนอตั้งแต่สองรายขึ้นไปมิให้ถือว่าหน่วยงานของรัฐนั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือมีส่วนได้ส่วนเสียกับหน่วยงานของรัฐอื่นก็ตาม ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมันมีคนมายื่นซองสองรายอ่ะก็คือรอด มันมาถือเป็นการฮั้วประมูลครับ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ โอเค ลองดูแต่ละอันเดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยครับ องค์กรสนับสนุนอันเนี้ยมันก็อู้ถึงองค์กรแล้วมั้ยเนาะ การขึ้นทะเบียนอันนี้มันก็คือระเบียบการขึ้นทะเบียนละคือแต่ละอันน่ะ พอเวลามันมีสารบัญแล้วเราก็จะเห็นภาพมันชัดขึ้นทำอะไรอย่างชัดขึ้นและ มีเป้าหมายในการสืบค้นชัดขึ้นครับ โอเคคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ